ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน
อืม เหมือน โอเค โอ้โห
<sighs> จริงๆ ถ้าชนะอาจจะตกใจมากกว่าก็ได้ว่า ชนะเหรอ แพ้จนเบื่อ ขออนุญาต ยาอมต้องเข้า ขอ
ลุก
ห้องข่าวสมัยก่อนใช้ฉากเขียวไหม ก็ใช้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ค่ะ เพราะว่ามันก็ง่ายแบบว่าทำให้เป็นรายการฉากไหนก็ได้ <laughs> นี่ไง เห็นไหมคุณแรมนิ่งถามยังไม่ชินอีกเหรอ ยิงเยอะแต่ไม่เข้า ก็เท่ากับไม่มีผล บ้านกับบ้าน โอเคค่ะ ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เปลี่ยนทีมเชียร์ได้แล้ว ก็ไม่เปลี่ยนอ่ะ ก็ไม่ ก็รู้ว่าแพ้แต่ก็ มันก็ไม่ได้ชอบทีมอื่นอ่ะ ใจมันหักไปแล้ว จะให้ทำจังได ทะเลสาบสูญเปล่าค่ะ แปลว่าอะไร ใช่ ไปดูบอลเจ็ดสีดีกว่า มาดูกันค่ะว่า ใครจะได้ไปแชมป์ปีนี้
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาจริงๆมีทีมในใจด้วยนะ ไม่อยากบอก เพราะการที่เราบอกว่าเราเชียร์ใครมันเหมือนเป็นการแช่งเขา เพราะฉะนั้นเราจะเก็บมันไว้ในใจ เราจะเก็บมันไว้ ในใจ มีสองทีมที่ชอบ มาเตะก็แพ้ เฮ้ยมันจะขนาดนั้นแล้วล่ะ มาเทียมเชียร์เชลซีกับผมเนี่ย ทำไมถึงคิดว่าเป็นภัทรบพิตร อย่าตีอย่าให้เราเฉลย เราไม่เฉลย เราเฉลยไม่ได้ ทำไมถึงคิดว่าเป็นภัทรบพิตรน่ะ เฮ้ยน้ำโช มีเนยมาแล้วนะคะ ซึ่งมันสวยมากจริงย่ามีเนยมีเนยมาแล้วนี่สวยมากอันนี้คือ อันนี้คือหมีเนยซี สวยมากในที่สุดก็ มีจริงเหรอ เป็นบุรีรัมย์อะคาเดมี่เหรอ อ๋อแย่ใช่ภัทรบพิตรใช่ไหม อืมใช่ใช่ ดูดิ มันมีความฟุ้งฟิงมากแล้วจะให้ดู
No.
อันเนี้ย
Oh, oh, no.
อันที่มันเป็นแบบ เบอร์สิบเจ็ดที่ใช้ใส่อ่านข่าวอ่ะมันจะเป็นมีความมีความ ไม่ถึงจะเห็นมันจะมีความหนาๆเห็นปะ ว่าเราก็ไม่ชอบหนาๆเราชอบที่มันฟุ้งฟิงแบบนี้ อันเนี้ยเหมาะกับการที่ แต่งหน้าบางๆเราไม่กรีดอายไลเนอร์เลยเราก็แปะขนตาไปเลยก็คือโอเคละรอดเลย ดีเลย แบบธรรมชาติธรรมชาติแบบสะพรึงสะพรึงหน่อยอะไม่ได้ธรรมชาติแบบเบาๆอะธรรมชาติแบบ ฉันมีขนตาเยอะจ้ะอย่างเงี้ย ก็คือเบอร์นี้เลิศมาก เพราะว่าพอติดขึ้นไปปุ๊บอะมันก็จะเหมือนกรีดอายไลเนอร์ไปโดยธรรมชาติเพราะว่ามันมีแถบแม่เหล็กอยู่ดี ภัทรกับสุพรรณเหรอ จริงๆก็สนุกหลายทีม เดี๋ยวนะขอดูก่อนอีกทีมหนึ่งเลย ไม่ต้องแต่งหน้าอย่างสวยแต่อันนี้แต่งนะ แต่อันนี้คือแต่งนะ ติดตะกร้าเดี๋ยวขอทำคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวขอทำคลิปแป๊บนึงขอเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาทำคลิปนะยังไม่มีเวลาทำคลิปเลย เธอจะซื้อเหรอเธอจะซื้อเบอร์สิบแปดเหรอเอ้ยเธอจะซื้อหมีเนยเหรอ เอาเปล่า สั่งมาเกินอันนึง พิชยะทั้งใจ <laughs> เบอร์สิบตัวบุรีรัมย์ เดี๋ยวนะขอ search ก่อน ว่ามัน <laughs> ตลกมาก วันในเว็บของพยากรณ์อากาศอะเอ่อ เอ่ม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 มันจะมีใส่เป็นภาพปกใช่ปะ แล้วภาพปกของวันนี้คือภาพเนี้ย <laughs> ทำไมเขาเลือกช็อตนี้มา <laughs> เลือกช็อตตอนปล่อยพลังมาตลกอ่ะ นี่ตลกมาก ใช่เสียดายหลายทีมเหมือนกันนี่เสียดายออกอะไรอะอิสลามวิทยาลัยด้วยอะอืม แบบเล่นดีนะแต่แบบตกรอบเสียดาย เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย อืม เอช ดี Sport สวัสดีค่ะ แมตช์สิบแปดทีม อัสสัมชัญก็เก่งอยู่นะ จุดโทษเวสต์แฮมไม่ควรได้เมื่อกี้เขาเราอ่านข่าวเขาไม่ได้ดูแหละเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเขารู้แค่ว่ามันแพ้ เทพศิริน อ๋อที่ตกรอบคือเทพศิรินขอนแก่นไงเจอกับเทพศิรินเองเทพศิรินก็เลยยังอยู่ พิชยะ ภาพโกตัวจริงกลับมาน่ากลัวครับแต่เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่ว่าเราอะ ประทับใจนะแล้วก็ขอชื่นชมน้อง เขาชื่ออะไรนะ สุภกิจไหม ที่เป็นจริงๆเขาเล่นเป็นปีกอะแล้วมันไม่มีคนแล้วเขาก็เลยมาเล่นเป็นโกทั้งนี้เขาไม่ได้เป็นเขาไม่ใช่โกอันดับที่สามด้วยนะแต่เขาเป็นปีกธนกิจเออเมื่อกี้พูดว่าอะไรอะสุภกิจอะธนกิจ ฝากไปถึงน้องธนกิจด้วยพี่ชื่นชมมากวันนั้นพี่แบบ รอบล่าสุดอะที่เอ๊ะเราไม่น่าจะไม่ได้พากคู่นั้นอืมเราไม่ได้พากคู่ที่น้องเล่น ในสิบหกทีม ธนกิจอยู่เอ่อโรงเรียนอะไรนะพิชยะใช่ไหม พิชยะต้องไปเจอกับใครนะ โหวันที่สองน่าจะมันกว่านะเนี่ย พรุ่งนี้อ่ะยังไม่ค่อยแบบอะไรแต่ว่าวันที่สอง วันอังคารวันจันทร์วันอังคารเนี่ยจะมีกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิเจอกับสารวิทยาแล้วก็ภัทรบพิตรเจอกับกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีเฮ้ยจริงเหรออสสัมชัญเจอกับพิชยบัณฑิตโอ้แล้วก็วิชูทิศเจอกับกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ จริงเหรอคะกลับมาแล้วเหรอ โหอดดูน้องเขารับแล้วคือแมตช์นั้นอะเราอะชมเขาเยอะมากแบบเฮ้ยรับได้อีกแล้วแล้วมันเป็นจังหวะรับที่ไม่ได้แบบบังเอิญรับได้ แล้วแบบเฮ้ยหนูไม่ได้เป็นโกจริงๆหรอ จริงหรอนึกว่าแบบตอนแรกยังคิดว่าเป็นโกแบบเบอร์สามหรือเปล่าไปสำรองเบอร์สามอะไรเงี้ย แสดงว่าเธอเชียร์สุพรรณแน่เลยไม่บอกไม่บอกไม่บอกอะไรทั้งนั้น ไม่บอกอะไรทั้งนั้น แต่ทีมที่เชียร์คืออยู่วันอังคาร ทีมที่เชียร์อยู่วันอังคารทั้งสองทีมเลย เฮ้ย เฮ้ย สองบวกหนึ่ง เชียร์แบบสองบวกหนึ่ง อย่างน้อยก็ยังดีที่เขาไม่ได้เจอกันเองเดี๋ยวนะขอไล่สายก่อน สิบหกทีมสุดท้ายน่ากลัวทุกทีมจริงใช่ไม่ได้มีอันไหนที่รู้สึกว่าเข้ามาแบบฟุกๆทุกทีมแบบมีฝีมือ อืมนี่แหละซึ่งสิบหกทีมนี้ก็จะได้เป็นทีมวางในปีต่อไปนะคะ ทีมวางก็คือจะไม่ต้องไม่ต้องแข่งรอบแรกๆมาแข่งรอบสามเลย นะจ๊ะ หูวันอังคารมันแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> เราก็จะไม่ได้ดูด้วยเพราะว่า เราต้องอ่านข่าว พันโกดีมากได้ภาคทีมอุบลรัตน์นครปฐมไหมไม่ได้ภาคค่ะสงสัยเขาแข่งสนามสองแน่เลยอ่ะ เลยไม่ได้ภาคพิชยาแข่งอีกทีวันไหนพิชยาแข่งวันอังคารค่ะจะเจอกับอัสสัมชัญนะครับ อืม สุดท้ายก็โหดอยู่นะ แต่เราว่าพิชยาบัณฑิตสิพิชยาบัณฑิตคือทีม คือทีมอะคาเดมี่ของอะไรไหมอ่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ใช่ยะเปล่า มีใครรู้บ้างช่วยบอกหน่อย อย่าให้นางฟันธงใช่เราไม่เราไม่ฟันธงเด็ดขาด
นะคะ
สงสารน้อง หนองบัวพิชยาใช่ไหมหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่ พิชยาบัณฑิตคืออะคาเดมี่ของหนองบัวพิชยะ อ่านั่นไง ปทุมคงคาแพ้เท่าไหร่ เมื่อวานใช่ไหม ผลคู่สุดท้ายปทุมคงคาเจอกับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเช็คให้
อืม
สุภาพบุรุษ เขาฉายาอะไรนะปทุมคงคาน่ะ
อืม
ใช่ ใช่เรา ไม่ควรที่จะออกตัวเชียร์ใครเลยทั้งนั้น
อืมกูกูอืมอืมอืม
เพราะเราจะรู้สึกผิดกับเขา อ่าไม่มีผลหรอไม่อัปเดตผลให้หรอปทุมคงคาแพ้ภัทรบพิตรเท่าไหร่ไม่รู้สกอร์ไม่แน่ใจ อืม โอ้คู่ที่เราภาคล่าสุดไปคือกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีกับท่าข้ามพิทยาคมเนาะ แล้วก็เป็นท่าข้ามพิทยาคมที่แพ้ไป ชยบัณฑิตอัสสัมชัญ เมื่อวันเสาร์อ่ะก็คือมันทุกคู่เลยจริงแต่ว่าปทุมคงคาต้องกลับมากับภัทรพิษก็อยากอยู่ต่อดูมากเลยนะแต่ว่าต้องกลับมาอ่านฝนฟ้าซึ่งเกือบกลับมาไม่ทัน
อืม
เล่าให้ฟังยังยังเกือบกลับมาอ่านฝนฟ้าไม่ทัน เพราะว่าจริงๆอ่ะภาคจบบ่ายสองครึ่งมันก็เป็นเวลาที่ฉิวเฉียดมากซึ่งตอนแรกเราบอกเขาเอาไว้ว่าเราจะต้องกลับ
อืมอืม
บ่ายสองเพื่อกลับมาถึงช่องตอนบ่ายสาม แล้วต้องอัดให้เสร็จทั้งหมดทั้งมวลก่อนสี่ครึ่งเพราะไม่งั้นอาจจะไม่ทัน มีเวลาแค่บ่ายเอ่อสี่โมงถึงสี่โมงครึ่ง แล้ว ตอนแรกอ่ะจะพากแค่ครึ่งแรก แล้วคือพี่อีกคนหนึ่งอ่ะเขาไปหาหมอก็เลยเหมือนเราก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวเราช่วยพากจนจบจนจบคู่นั้นซึ่งมันบ่ายสองครึ่ง แล้วแบบ ก็คือบอกเขาว่าถ้าบ่ายจบบ่ายสองครึ่งอ่ะคือเด้งเลยนะเด้งตัวกลับเลยนะแล้วก็อย่างที่เห็นนะถ้าใครดูในไลฟ์ก็คือแบบเหมือนเก็บของไปด้วยตอนที่มันพอจบปุ๊บแล้วอะก็เก็บของไปด้วยแล้วก็เตรียมกลับบ้านสุดฤทธิ์อะแล้วปรากฏว่า ซึ่งจริงๆเป็นคนลางสังหรณ์ที่แม่นเหมือนกันนะเนี่ยตอนที่จอดรถอะเรามีความอยู่ดีๆเราก็มีลางสังหรณ์ว่าวันนี้ต้องรีบกลับ จอดรถตรงเนี้ยปลอดภัยไหมมันมีความสังหรณ์เบาๆยังไงก็ไม่รู้อะเอ๊ะเราจะกลับหัวรถก่อนเลยดีไหมมันมีความรู้สึกเหมือนมันจะติดขัดตอนกลับบ้านยังไงไม่รู้ทั้งๆที่แบบก็ขับไปเองมาสองวันแล้วก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรแบบนี้เลย
อืม
ปรากฏว่าตอนที่จะกลับบ้านมีคนมาจอดรถขวางอยู่จริงๆด้วยเกือบออกไม่ได้อะก็คือบล็อกทางออกหมดเลย แล้วก็คือแบบตกใจมากว่าแบบ
อืม
ชิหายแล้ว มันก็ประกาศตามหาตัวไม่ได้ด้วยว่าเป็นรถของใคร
เออ
น่าไปเดินถามว่ารถของใครคะรถของใครคะก็คือแบบ
อืมอืม
ไม่น่าจะได้โชคดีที่แบบเดินไปบอกพี่ทีมงานแล้วพี่ทีมงานไปหาตัวมาได้ว่ารถคันนี้เป็นของใครอะไรเงี้ยแล้วก็เรียกให้เขามาเลื่อนได้ภายในเวลาประมาณ
อืม
ห้านาทีมั้ง เออก็เลยแบบ เกือบกลับมาไม่ทัน ถ้านานกว่านี้ก็คือถ้าหาตัวไม่ได้ก็คือร้องเลย
อืม อืม
ชีวิต มีทีมไหนเต็งในสายตาคือมีทีมที่รู้สึกว่าเชียร์แต่ว่าบอกไม่ได้ค่ะไม่อยากบอก ไปเปลี่ยนก่อนแล้วค่อยมาโมต่อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อก่อนแป๊บนึงนะทุกคน คนจะรีบนอนอ่ะดูดิน้ำมูกมันใหม่ละ จริงเดี๋ยวจะกลับบ้านไปแล้วก็จะรีบนอนจริงๆค่ะทุกคน โมโมแต่โม
อืม
ตอนแรกกะจะชวนคุยว่าเป็นหวัดอีกแล้วใช่ <laughs> เป็นคนที่เป็นหวัดบ่อยใช่ไหมเพราะติดเด็กน้อยมาค่ะเด็กน้อยเป็นหวัดทีไรเราก็คือไม่รอด
อืมอืม
เนี่ยก็เป็นวนเวียนกันอยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวเขาเป็นเดี๋ยวเราเป็นเดี๋ยวเราเป็นเดี๋ยวเขาเป็นไม่หายสักที
อืม
ดูลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลก่อนอ่าไม่ดูไม่ดูกลับ กลับบ้านนอนแล้วกลับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด
อืมอืม อืมอืม
พี่หนาวไหม ไม่หนาวเลยฮะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมา สักครู่ รีบกลับไปนอนรีบกลับไปเล่นเกมโหรู้อีก ติดดูคลิปแต่เจ็บ ไม่มีใครลงคลิปเลย เพราะว่าที่เชียงใหม่ สัญญาณไม่ดี ไม่มีใครอัปเดตมาเลย วันนี้เปิดแอร์รถทิ้งไว้ไหม ไม่ได้เปิดค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้นอนในรถ ปิดเรียบร้อย อยากกลับไปล้างจมูก ภาคบอลเจ็ดสิบเป็นไงมั่ง สนุกมากเลยครับ <coughs> ยิ่งคู่หลังๆอะ <coughs> ที่มันแบบดุเดือดก็คือตื่นเต้นมาก แต่ว่าพอมานั่งฟังเสียงตัวเองเพิ่งรู้สึกว่า ทำไมเสียงแหลมขนาดนี้ ตอนที่แบบว่าแบบ ตกตอนที่ดีใจหรือตอนที่ตกใจหรือตอนที่แบบกรี๊ดกราดอะเสียงมันแหลมอะมันแบบ <coughs> อย่างเงี้ยรู้สึกรำคาญเสียงตัวเองเหมือนกัน ขออภัยด้วยนะคะ ที่เสียงแหลมขนาดนั้นเดี๋ยวจะไปปรับปรุงนะคะ กลับบ้านกินยานอนพักโอเคค่ะขอบคุณค่ะ รู้เรื่องเชียงใหม่เก่งฉันรู้ทุกอย่างที่ไปเกี่ยวกับเขาโอเคปะ <laughs> เรื่องแฟนเราก็ต้องรู้สิความเป็นไปของแฟนอะว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ ใช่ไหม สามสิบสองละไปเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน แขวนก่อน เรารองเท้ามาเก็บแล้วใช่ไหม โอเค โอ้ยอยากเอาเสลดออก ก็คือมีน้ำมูกน้ำมูกมันลงคอ วชิราไหลเข้ารอบไหม น่าจะไม่มีนะเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่มีไม่คุ้นชื่อ ลืมอะไรไหม คิดว่าไม่ ไม่มี ไปกลับค่ะ What เตะสายอีก ไปสแกนนิ้วก่อน เข้ารอบเหรอ วชิราลัยอ้าวทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นรู้สึกว่าอ่านเจอชื่อเลย <laughs> ขออภัย <laughs> ขออภัยครับ แข่งพรุ่งนี้เหรอวชิรา <gasps> โอ้ my god เฮ้ยทุกคนเห็นเบ้า เราสามารถทำให้เห็นได้ไหมอะมันมืดอะมันมืดอะมันเห็นไหมอะเห็นไหม เห็นเบ้า เห็นเบ้า เห็นอย่างที่เราเห็นเบ้า เห็นไหมอะ เห็นไหมอะ เขายังมาอีกไหมนี่ไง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  เห็นไหม It's my not it's not นกค่ะ ไม่ใช่นกค่ะ it's bat ค่ะ มันคือค้างคาวทุกคน สองตัว เนี่ย It's amazing มากเลยอะตัวใหญ่มาก มันตัวใหญ่มากเลยอะเฮ้ยเราเราเริ่มกลัวแล้วแหละ เราควรรีบไป เราไม่ควรยืนตื่นเต้นกับมัน มันใหญ่จนเรากลัวเลยอะ แล้วมันแบบปกติจะเห็นบินแบบแวบไปเฉยๆอะแต่อันนี้มันบินวนเวียนวนเวียนอยู่แบบ Oh my god You are authorized. อ๋อ เพราะว่าใกล้ฮาโลวีน คุณเขาเลยมาเงี้ยหรอ <laughs> ซึ่งเคยเห็นนะ ตื่นเต้นอะเจอแล้วตื่นเต้น คือเคยเห็นตัวหนึ่งแบบบินผ่านไปแบบไวๆจนรู้สึกว่า เอ๊ะ ใช่ค้างคาวไหมนะ แต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ ไม่เคยเจอค้างคาวใหญ่ขนาดนี้เลย แล้วที่สำคัญคือมันสองตัว เออไดคิวล่าปะเนี่ย Ghost ปะคะ <laughs> Ghost ปะคะ แดคิวล่าปะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ตอนที่เราหงายขึ้นไปให้ดูอะเห็นใช่ปะ ตัวใหญ่มากจริงๆ ไม่ค่ะ ไม่กลับค่ะ ไม่รับกลับนะคะ ไม่ต้องมาด้วยกันค่ะ เขาคงจีบกันอยู่ เขามีอยู่สองตัวเขาจีบกันอยู่ จริง พี่รปภเห็นไหมเนี่ย ค้างคาวแม่ไก่ มันตัวใหญ่เหรอ ไปไหนแล้วมันบินอยู่แถวๆนู้นนะคงไม่บินมาแถวนี้ละ แต่เมื่อกี้ก็บินหลายรอบมากเลยนะ เธอโชว์ตัวหลายรอบมากเลยอะ เมื่อกี้เห็นใช่ไหม เมื่อกี้ตอนที่เราหงายขึ้นไปให้ดูอะเห็นใช่ปะ ขอบคุณสำหรับใจส้มครับ ถึงแล้วแหละ ขอบคุณที่มาส่งนะคะ เลยได้เห็นค้างคาวเป็นเพื่อนกันเลย <laughs> ตื่นเต้น กับการเจอค้างคาว เห็นมาชัดเนาะใช่ไหม คืออยากให้ทุกคนเห็นด้วยว่ามันมีจริง ฉันตกใจอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยหงายขึ้นมาให้ดู มาบุยนะคะทุกคนสแกนนิ้วเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันถ้า พรุ่งนี้ไม่ได้ไปที่สนามนะ แล้วพรุ่งนี้ก็คงจะไม่ได้ไลฟ์ วันอังคารไม่ได้อ่านข่าวเด็ดด้วยนะคะจินนี่อ่านแทนเป็นการคืนคิวกัน แล้วก็ ถ้า ขอคิดก่อนว่าจะมาไลฟ์หรือเปล่า <laughs> ขอดูก่อนว่าเป็นผีอะไร โอเคไหมถ้าอยากเห็นว่าเป็นผีอะไรก็ลองไปพิมพ์คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวจะเอาไปให้คอสตูมไปพิจารณานะคะ เจอกันใหม่ อังคารไม่แน่ <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน ฝันดีค่ะ บาย